สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้า เครื่องปั๊มออกซิเจนตู้ปลาจากวัสดุเหลือใช้ เช่น ขวดน้ำอัดลมขนาดใหญ่เป็นต้นค่ะ ซึ่งสินค้านี้เหมาะสำหรับคนเลี้ยงปลาพันธุ์ต่างๆ แต่กลัวว่าหากไฟดับหรือไฟฟ้าลัดวงจรจะเป็นอันตรายต่อปลา ซึ่งราคาขายคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาวิธีการทำ สอง เพื่อใช้ในยามกรณีฉุกเฉินต่างๆ สาม เพื่อใช้แก้ปัญหาไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟดับค่ะ อุปกรณ์ทั้งหมดได้แก่ หนึ่ง ขวดเปล่า สอง สายยาง สาม วาล์วปรับแรงดันอากาศ สี่ หัวทราย ซึ่งมีอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น กาว เป็นต้นค่ะ เจาะรูขวดน้ำพอให้สายยางเข้าไป จากนั้นตัดสายยางให้เกินขอบฝา แล้วนำสายยางใส่เข้าไป ยึดด้วยกาวให้แน่น เจาะรูขวดน้ำตรงก้นขวดแล้วใส่วาล์วปรับแรงดันอากาศเข้าไปข้างในทั้งสองขวด สาม ทำเหมือนขั้นตอนที่สอง ด้านบนขวดใส่ข้อต่อลงไปดังรูปค่ะ สี่ ต่อสายยางโดยใส่สายยางข้างหนึ่งโดยยาวจากขวดน้ำไปจนถึงตู้ปลาและอีกสองข้างความยาวเพียงเล็กน้อยดังรูป ห้า นำสายยางที่ตัดได้เชื่อมต่อกันด้วยวาล์วสามทางและใส่วาล์วลงไปในปลายสายยางตามรูปในขั้นตอนที่สี่ หก ยึดวาล์วและสายยางเข้าด้วยกันดังรูป